สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุคนจ้า มื้อนี้ป้ายุกับลุงจอดพาพี่น้อง FC มาสำรวจป่าเห็ดป่าท้ายหมู่บ้านจ้า เบิ่งเห็ดอีหยังบุค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ เบิ่งจั่งหนึ่งก็คล้ายๆเห็ดหลินจือเนาะจ้า แต่ว่าเห็ดหลินจือเขาจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ นี่ขอนไม้ขอนนี่ป้ายุเคยมาเก็บเห็ดนางลมนางฟ้าจ้า ขอนใหญ่ยาวยาวจ้าพี่น้อง ตอนนั้นมาเก็บเห็ดนางลมดอกงามงามขาวอวบๆซะแล้วค่ะพี่น้อง มาสูดบรรยากาศธรรมชาติเลาะป่าเห็ดนำกันจ้าพี่น้อง ลุ้นไปนำกันจ้าว่าสิมีเห็ดบ่
นี่เห็ดหางไก่งวงจ้า แต่ว่าแห้งหมดแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย เพราะว่าฝนบ่ตกโดนแล้วเนาะจ้า ตกอยู่แต่ว่าก็ตกรินๆ บ่พอสิเปียกย้อนนะคะพี่น้อง โอ้ย เห็นบ่คะพี่น้อง
ออนซอนต้นไม้ต้นนี้จ้าพี่น้อง เทิงใหญ่เทิงสูงสูงค่ะพี่น้อง ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง มื้อเช้าครึ้มครึ้ม ตอนนี้บรรยากาศบ้านป้ายุตอนนี้ท้องฟ้าสีโล่งๆแล้วจ้า
เห็ดหางไก่งวงค่ะพี่น้องนะ เยอะเลยจ้ะ เป็นสันเป็นสันนะ ปีที่แล้วเห็ดหางไก่งวงนี่ออกหลายหลายค่ะพี่น้อง ปีที่แล้ว แต่ว่าป้ายุก็บ่ได้เก็บดอก เพราะว่าบ่เคยเก็บเนาะจ้ะ ก็สิเก็บตั้งแต่เห็ดที่เคยเก็บเคยกินนะจ้ะ พี่น้อง พี่น้อง เป็นสันเป็นสันอยู่พุ้นนะ เออ นี่เขาแห้งแล้วนะจ๊ะ ขอนไม้ขอนนี้ก็ยาวยาวจ้ะ มื้อนี้แดดออกยามมื้อแลงจ้าพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ประมาณสิ 5 โมงแลงแล้วจ้า มื้อนี้ฝนตกรินหมดมื้อจ้าพี่น้อง บ่ตกแฮงเด้ ตกพอรินๆ พอเฮาสิออกไปข้างนอกกะ พอสิออกไปยากๆนะจ้ะ ยามมื้อแลงมาจั่งแดดออก จั่งหยุดตกฝนนะจ๊ะ เห็ดหางไก่งวงมึง ตามขอนไม้ ปื๊ด หลายอีหลีเด้อจ้ะคุณ พุ้นน่ะ เป็นสันเป็นสันอยู่จ้ะ ป๊าด ฟืนแถวนี้ก็เยอะเลยจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย เผาถ่านได้เยอะเลยล่ะนี่ ฟืนนะคะคุณ ไม้แห้งไม้ตายนะจ๊ะ ขอนนี่ออกทั้งเห็ดนางรมเห็ดหูหนูเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเอฟซีเข้าไปเบิ่งใกล้ๆจ้ะ ว่าสิมีบ่เนาะจ้ะ เห็ดหูหนูก็หลายหลาย ตอนนั้นป้ายุมาเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าเขายังดอกเล็กๆนะ นี่บ่ได้มาเบิ่งโดนแล้วจ้ะพี่น้อง 3-4 อาทิตย์แล้วที่ป้ายุบ่ได้มาเนาะจ้ะ เห็ดหูหนูจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ลืมเปิดกล้องพี่น้องเอ้ย ดีใจเห็นเห็ดหูหนูจนลืมเปิดกล้อง <laughs> เก็บไปก่อนนะ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ สั้นสั้นอยู่นะ เอาดอกพอไปใส่ยำเนาะจ้ะ พระเอกผู้พามาเลาะป่าจ้ะพี่น้อง เห็ดหูหนู ดอกเล็กๆ โอ้ย มีอยู่จ้ะพี่น้อง เห็ดหูหนู ดอกส่ำนี้ เอาไปใส่ยำเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย พี่น้อง เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่พุ่นน่ะ ออกมาป่ายามมื้อแลงก็บรรยากาศก็สดชื่นจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยหนาวปานใดเด้ค่ะพี่น้อง อากาศก็เริ่มดีจักหน่อยละ อากาศบ่ติดลบหรือว่า 2-3 องศาเนาะจ้ะ เดี๋ยวนี้ก็ 10 กว่าองศานะจ้ะ นะลุงจอด
Die machen doch fleißig. Guck mal, überall Buchäcker hingesammelt. Für den Winter. Guck, überall.
Ja.
Lauter Nester.
โอ้ ja.
Aber die Kap.
หนูมาแทะกินหมากอันนี้ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เปียกกองอาอยากอยู่เบิ่งเนี่ยค่ะ ฮอยหนูดิค่ะพี่น้องเอ้ย
Ja, da ist Loch, ne?
สมพรลุงจอดว่าเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหนู เบิ่งหนูมาแทะเมล็ดหมากไม้เพิ่นนะ หมากไม้อีหยังมื้อนี้ นี่ฮอยเขา เขาอยู่ในนี่ค่ะพี่น้อง ในโกน ฮอยหนู พุ้นน่ะ แทะเบิ่งนะคะพี่น้อง พุ้นน่ะ ป่าที่มากันนี่ก็คือป่าท้ายหมู่บ้านจ้านี่ ไปข้างหน้าก็จะเป็นหนองน้ำจ้า โอ้โห ข้างหน้าค่ะ โอ้โห ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดหางไก่งวงเต็มขอนเลยค่ะ ยาวเหยียดเลยจ้า พุ้น ขอนไม้ตามสายทางหลายหลายพี่น้อง พุ้นน่ะ หม่องนี้ละ หม่องป้ายุมาเก็บเห็ดนางรมนางฟ้าจ้ะ ขอนไม้ ขอนไม้หลายอีหลีแถวนี้ แต่ว่าเห็ดบ่ออก <laughs> บ่มีเห็ดจ้ะ แต่ว่าสิแม่นสิมีเห็ดให้ เก็บให้ FC ชมบ่มีซ้ำจ้ะพี่น้องแม่นหมดนี่ค่ะพี่น้องเพิ่นมีแต่ขอน ไอ้ไม้ เห็ดนางรมนางฟ้าเขาจะออกตามขอนไม้แบบนี้จ้ะ ตามสายทางนี่นะคะ ตอนนั้นป้ายุมาเก็บโอ้ยขาวเต็มขอนอยู่อัน ติดถนนเนาะจ้ะฝรั่งเขาเจ้าก็บ่เก็บนะคะพี่น้องเขาเจ้าอันบ่รู้จักเห็ดนะคะ บ่มีคนเก็บโอ้ยป้ายุก็ สนุกเก็บซะแล้วค่ะพี่น้อง ได้เป็นมายามใดได้เป็นตะกร้าล้นตะกร้าพุ่นแล้วค่ะ มาแต่ละเที่ยวจ้ะขอนไม้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าขอนไม้แบบนี้นี่เห็ด นางรมนางฟ้าเขาบ่ออกเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าขอนใหญ่ป๊าดเป็นตะเผาถ่านได้หลายเนาะนี่ไหมจ้ะ ต้นไม้ต้นนี้เบิ่งนี่จ้ะพี่น้องเอ้ย ต้นใหญ่ใหญ่ยาวเหยียดเลยจ้ะพี่น้อง เป็นตะเผาถ่านได้เยอะเด้เนาะจ้ะเนาะพูดอะ เบิ่งแต่อันโคนต้นเขาก็รู้เลยแล้วค่ะว่าต้นใหญ่ขนาดใด
อันนี้จะเป็นสระน้ำท้ายหมู่บ้านจ้าพี่น้อง ค่ะน้ำอันใสงามงามค่ะพี่น้องกำลังส่องเบิ่งปลาเบิ่งเต่ากันจ้าเพราะว่ามาเดินเล่นแถวนี้เนาะจ้าบางเทื่อก็เห็นเต่าหลายตัวที่ค่ะพี่น้อง สงสัยเดี๋ยวนี้อากาศยังหนาวอยู่อันเต่าเขาก็เลยบ่ทันได้อัน <laughs> ขึ้นมาเนาะค่ะสงสัยเขาจะซ่อนอยู่
ฝรั่งอยู่ง่ายกินง่ายค่ะพี่น้องเบิ่งมาละเบิ่งฝรั่งเฮ็ดอาหารอีหยัง เฮ็ดหยังลุงจด
Das war schon zu grau.
Was machst du?
Hat zu grau ausgesehen, Hackfleisch. Und wegschmeißen will ich nicht. Ich bin geizig.
<laughs>
Nein, ich habe Lust drauf und jetzt muss man es wegtun. Also muss ich so machen.
มื้อนี้ฝรั่งเข้าครัวค่ะพี่น้องฝรั่งกินง่ายอยู่ง่ายจ้า ฝรั่งสิอันผัดเนื้อบดใส่เนยจ้ะกินกับขนมปังจ้า ฝรั่งเพิ่นก็กินง่ายง่ายค่ะพี่น้องแค่นี้ก็แล้วเด้ค่ะพี่น้องเนี่ย อาหารเย็นค่ะพี่น้องพากันไปเลาะป่าถ่ายหมู่บ้านมาแล้วก็เลยมานี่ไปแวะซื้ออันพวก ไส้กรอกค่ะไปแวะซื้อเนื้ออันลมควันเนาะค่ะอันนี้จะเป็นสลามีอันนี้จะเป็น อีหยังมุนค่ะ ขนมปังค่ะ
Bam, bam.
นี่ เด้อ
Verläuft's. ฝรั่งฝรั่ง Besser wie wegschmeißen, muss man backen.
Ja, klar.
Das ist guter Hackmet.
Ja, ja.
Alloi, alloi.
เป็นมาอันนั้นไปสัก
Frisch muss das ist besser, weißt du, am Tag esse gleich.
Ja, ja.
Und so muss das
Besser kochen bevor essen
dann backen und dann kein Problem mehr.
นี่ค่ะพี่น้องนี่นะคะ กินง่ายอยู่ง่าย
André. Mhm. Zwiebeln schon dabei?
แซ่บ
Hm, super. Ja, das doppelt bubbelt oder so irgendwie Wasser. Das ist ja eine Flasche.
นักกุด
Mhm.
สับนะ
Es war am Silvester, weißt du.
นี่ครับพี่น้อง อาหารเย็นจ้ะ
Zum Anstoßen für die Kinder war das.
ขนมปังกับแฮมค่ะ
Mhm.
ขนมปัง
Oh, da hat er einen großen Mund, ja?
<laughs> น่ะน่ะน่ะ
Muss so mal.
Ja.
Mhm. Mm.
นะคะพี่น้องป้าอยู่กับลุงกินง่ายอยู่ง่ายจ้าทางมือถ้าบ่เฮ็ดกับข้าวก็กินขนมปังกันง่ายๆเนาะค่ะ
Was ist gegen Knom?
กินข้าว
กินข้าว กินข้าวครับ
อย่า
Aha.
กินข้าวครับ <laughs> กินขนมปัง
ขนมปัง Gebacken.
อย่า
Knom.
ขนม
Knom ist Brot. Hm?
ขนมปัง is Brot.
Mhm. Normal haben wir immer Reis, Reis, ne, guck mal, Brot. Oh,
ลุง
vielleicht Reisbrot.
ลุงจอดเห็นแต่ป้าอยู่กินข้าวซุมื้อซุมื้อค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ป้าอยู่ว่าอู้ขนมปังอร่อยเพิ่นว่าบ่แม่นอันขนมปังมาทำด้วยอันจากข้าวที่ว่าซั่นว่า
Musst du lassen, aber nicht wegschneiden. Ja? Natur. Hm. Das kriegst du auch noch rauchen.
ว่าอะไรลุงจอดอิ่มแล้วอิ่มแล้วมันบ่ลุงจอด อิ่ม
Im Lau Kap.
เอออิ่มแล้วพะนะค่ะพี่น้องบัดนี้ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อจ้าทั้ง FC เก่า FC ใหม่เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
Bye bye. Vergiss die Hälfte. Zum Wohl.
เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
Nochmal, nochmal.
Ja. <laughs> No.
Bye bye. Alle gute Dinge sind drei.